ข้อ 3 หมากขาวเดินก่อนจงเดินรุกจนให้ไวที่สุด กี่ทีเดิน และเดินอย่างไร กดหยุดคลิปก่อนนะครับ แล้วตั้งใจฝึกคิดกัน เมื่อคิดได้คำตอบแล้วนะครับ กดเปิดคลิปขึ้นมา มาดูเฉลยไปด้วยกันนะครับ ตาแรกนะครับ เดินโคนขึ้นมาช6หมากแดงก็จะต้องหนีให้ดีด้วยนะครับ ถ้าหนีมาที่ตาฉอ8จะถูกโคนลงมารุกจน ดังนั้นดีที่สุดหลบเข้ามุมนะครับ นำโคนรุกตรงๆครับ ขุนหลบขึ้น แล้วนำเบี้ยหงายเข้ามารุกจน ข้อ 4 ถามว่าหมากขาวเดินก่อน จงเดินรุกจนให้ไวที่สุด กี่ทีเดิน และเดินอย่างไร กดหยุดคลิปก่อนนะครับ แล้วตั้งใจฝึกคิด เมื่อคิดได้คำตอบแล้วนะครับ เปิดคลิปขึ้นมา เรามารับชมเฉลยไปด้วยกันนะครับ ข้อนี้นะครับ โคนอยู่ถูกตำแหน่งแล้วครับ เบี้ยหงายก็อยู่ถูกแล้ว ขังให้ขุนของหมากแดงนะครับ เดินได้แค่2ตา ดังนั้น เราก็นำขุนตัวนี้นะครับ ขุนขาวให้มาอยู่ที่ตายอ6แต่ต้องดูจังหวะให้ดีๆนะครับ จังหวะที่ขุนมาอยู่ยอ6หมากฝ่ายแดงจะต้องหลบขุนเข้ามุม ตาแรกนะครับ เดินขุนตานี้ครับ 1 หมากแดงหลบขุนเข้ามุม เดินตานี้ครับ เป็นจังหวะนะครับ เป็นที 2 หมากแดงเดินขุนมาชอ8แล้วค่อยนำขุนเข้ามา 3 หมากแดงหลบขุนเข้ามุม จะนำโคนรุกตรงๆก็ได้นะครับ หรือรุกที่ตายอ7ได้เช่นเดียวกัน เป็นการรุกจนนะครับ เป็นตาที่ 4 รุกจน